นี่ค่ะได้หอบเบลอเลย
ช่วยหมุนประตูน้ำ ช่วยหมุนประตูน้ำได้เลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้ลุงกับแดนแล้วก็ลูกๆหลานๆได้มาที่นาค่ะ พี่ชายแล้วก็พี่สะใภ้พามาที่นาค่ะลุงก็เลยมาดูเขาค่ะว่าเขาทำอะไรยังไงกันบ้าง เขาใช้โดรนทันสมัยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆลุงก็มาถ่ายทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะนู่นพี่ชายก็อยู่ทางด้านหลังนู่นค่ะ
วันนี้หลานๆจะมาเล่นในคลองน้ำกันค่ะ ตอนนี้ต้องนั่งรอก่อน เดนอยากให้ปรุงถ่ายภาพระหว่างพี่ชายกับเขา แล้วก็ให้ถ่ายภาพลูกชายเดวิดที่อยู่ที่ทุ่งนาด้วยค่ะ
ตอนนี้น้องก็กำลังที่จะ ใช้ Wi-Fi ควบคุมรีโมทที่จะ ใช้เครื่องโดรนบินขึ้นไปบนท้องฟ้า
วันนี้พี่ชายจ้างให้เขามาฉีดฮอร์โมนบำรุงข้าวค่ะ
ตอนนี้โดรนได้บินไปตามทั่วท้องทุ่งนาแล้วค่ะเพื่อนๆ นานี้ก็จะมีน้ำเป็นคลองชลประทานปิดเปิดให้น้ำเข้านาได้ค่ะ พี่ชายก็มานั่งรออยู่ที่ห้างนา รอดูว่าเขาจะทำ ยังไงบ้างค่ะ แต่เขาก็เคยมาฉีดแล้ว รู้สึกทันสมัยมากเลยตอนที่ปรุงมาตอนนั้นก็ยังใช้เครื่องฉีดกันอยู่เลยค่ะ ทุ่งนาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเขียวขจีไปหมดชายบอกว่าเมื่อก่อนนี่ใช้เป้ตะพายฉีดเหนื่อยมากเลยค่ะ เดินไม่รู้ ยาวไกลขนาดไหนก็ต้องเดินไปจนขาแข้งจะพังค่ะ มาแล้วค่ะ
พอโดรนฉีดหมดแล้วก็มาเติมฮอร์โมนใหม่ค่ะ ในแผงควบคุมรีโมทเขาก็จะรู้ว่าจะฉีดได้กี่ตารางกิโลเมตรค่ะ พอฮอร์โมนหมดในโดรนแล้วก็จะกลับมารับฮอร์โมนอีก แล้วก็จะฉีดพ่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดพื้นที่นาทั้งหมดค่ะ
แดนก็ยืนดูอยู่ค่ะ แล้วก็หลานๆก็มากันเนี่ย มากันหลายคนลูกก็มา สมัยโบราณนี่เราทำนาปีเนาะก็ไม่ต้องฉีดอะไร ผลผลิตก็ได้ดีค่ะ เมื่อก่อนนี้พ่อได้ข้าวปีละ20 เกวียนค่ะ ตามนานี่ก็จะมีต้นยูคาลิปตัสค่ะเพื่อนๆเต็มไปหมด ปลูกไว้ตามหัวไร่ปลายนา เอาไปทำรั้วทำเสาทำบ้านทำอะไรก็ได้ค่ะทำเถียงนา อันนี้เป็นต้นพุทราค่ะ เมื่อก่อนที่นาของพวกเราก็จะเป็นแบบมีแอ่งน้ำมี ที่สูงที่ต่ำพี่ชายก็เอารถมาปรับให้เท่ากันหมดเลยค่ะ เท่ากันหมดทุกจุด เป็นที่นาเป็นมรดกตกทอดจากพ่อจากแม่ค่ะ ก็แบ่งกันทำไป ปุงก็ไม่ได้มาอยู่ทำที่นี่แล้วค่ะเพื่อนๆปุงก็อยู่เดนมาร์กทำมาหากินอยู่ที่นู่นเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวกันไปค่ะ ตอนนี้พ่อกับแม่ก็จากไปแล้วค่ะ ไม่มีใครอยู่แล้วร่มโพล่มไทรของเราก็ไม่ได้อยู่กับเราแล้วก็เหลือแต่พี่แต่น้องที่อยู่กันที่อยู่เมืองไทยนะคะ เมื่อก่อนนี้ปุงกลับประเทศไทยทุกปี เพราะว่าแม่ยังอยู่อยู่ แต่ตอนนี้พ่อแม่ไม่อยู่แล้วก็ ไม่ค่อยได้กลับบ่อยค่ะ แล้วก็มีโควิดเข้ามาก็ไม่ได้กลับเมืองไทยตั้ง5 ปีค่ะเพื่อนๆ พี่ชายก็พาหลานๆไปเปิดน้ำเข้านา นาที่นี่สะดวกสบายมากเลยค่ะ มีคลองชลประทานอยู่ติดหัวนาของเราเลยค่ะ น้ำไหลมาจากคอกเข้ามาในทุ่งนาแบบนี้เลยค่ะ พี่ชายนอนเปที่ห้างนาค่ะ พี่บอกว่าเขาคิดไร่ละ50 บาทค่ะ เวลามาฉีดเนี่ยหลานๆก็มาเล่นน้ำในคลองกันค่ะ
โอ้ยตรงแบตเตอรี่มันดึงน้ำให้มันก่อน
คนที่ใส่เสื้อแดงนี่เป็นลูกของพี่สาวคนโตค่ะ หลานชายของปรุงพูดไม่ได้ค่ะ แต่ว่าชอบทำงานชอบช่วยเหลือคนโน้นคนนี้ค่ะ
อันนี้เป็นต้นตะขบค่ะเพื่อนๆ ผลไม้เมืองไทย เป็นผลไม้ให้นก <laughs> นี่ ลูกนี้เริ่มจะสุกแล้ว แต่สีไม่เหลือง นางกินตะขบกับพี่สะใภ้ค่ะ <laughs> ทำนาเก่งๆค่ะเพื่อนๆ อาชีพของเขาไม่ทำอะไรค่ะ พี่ชายบอกว่าสุดยอดเลย ข้าวจะเป็นโรคอะไรเป็นอะไรเขารู้หมดค่ะ อาชีพทำนาอย่างเดียวไม่ได้ทำอย่างอื่น พี่สะใภ้พานั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปเก็บผักบุ้งค่ะ พี่สะใภ้บอกต้องมาเก็บในช่วงเช้า ยอดถึงจะงาม ช่วงเย็นแล้วมันยอดมันไม่ค่อยสวยเขาว่างั้น พี่เขาลุยลงไป ตัวแมลงอะไรไม่รู้กินใบพุนหมดเลยค่ะ สมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนนะยอดผักบุ้งขาวๆตามนาเนี่ยโอ้ตามคลองตาม เป็นหนองน้ำในนานี่จะยอดขาวๆสมัยตอนเป็นเด็กมาทุ่งนาเนี่ยเอากระติกน้ำมาใบเดียวค่ะไม่ต้องขนน้ำมา เพราะว่าน้ำที่หนองนานี่จะสะอาดมากก็พี่สะใภ้เก็บเอายอดสวยๆให้ คนอื่นเขาทำนากันเขาจะไปกู้กันเป็นหนี้เป็นสินต้องขายไร่ขายนาแต่สองคนนี้ไม่ขายค่ะ มีแต่ซื้อของเข้าบ้าน มีรถมีอุปกรณ์ในการทำนาหลายๆอย่างเลยค่ะพี่สะใภ้บอกว่าผักบุ้งยอดแดงนี่จะมีประโยชน์มีวิตามินมากกว่าผักบุ้งยอดสีขาวๆค่ะ นี่ได้มากำใหญ่เลย นี่เป็นจ้าวปวกค่ะ ขึ้นเต็มมีหลายที่เลยค่ะ แบบเนี้ย นาของพี่ชายทางนู้นมันจะ ขึ้นยาวแล้วค่ะ ทางแถบนี้กำลังขึ้น ไม่ยาวเท่าไหร่ ทำไล่เลี่ยกัน อันนี้เป็นนาของเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยค่ะ กว้างมาก สุดลูกหูลูกตา
ตอนนี้คนที่เขาฉีดฮอร์โมนที่นาของพี่ชายก็เสร็จแล้ว แล้วก็พี่ก็พาพวกเรานั่งรถมาเก็บผักข้างทางค่ะ
นั่งตรงท้ายรถลมเย็นตอนเย็นๆค่ะ อากาศดี ไม่ร้อนมาก เดวิดกับนาตาลีก็ชอบค่ะ มาทุ่งนาเขาอยู่เดนมาร์กเขาไม่เคยเจอแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เด็กๆก็มานั่งเล่นน้ำกันก็นั่งอยู่ในรถเนี่ยค่ะ พี่ชายมาจอดเก็บขี้เหล็กข้างทางค่ะ ใกล้ๆนา ผักจากธรรมชาติ พี่ชายเก็บเร็วๆ โอ้ยังมียอดให้เราเก็บอีก ดีจังเลยค่ะ ผมชอบชีวิตชนบท หาเก็บผัก เก็บผลไม้ที่เราปลูกกินเอง พี่ชายเก็บให้ ยังดียังมีพี่ชายอยู่ ช่วยนู่นช่วยนี่ทุกอย่าง ได้หม้อแล้วมั้ง
นู่นก็มีเนี่ย
ขนาดขี้เหล็กมันยังมีตัวแมลงมากินน่ะ กินใบ ขนาดขมขนาดไหน สุดยอด
เป็นยา
กินเป็นยา โอ้ยอดอ่อนนะโชค นี่ทางนี้นี่ นี่ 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 ยอดอ่อนๆ ได้สักหม้อนึงนะ ข้างบนนะ ขี้เหล็กเนี่ยมันเป็นยาที่ เป็นอาหารที่ทำให้นอนหลับสบายด้วยนะ
หายด้วย
พี่ชายบอกระบบขับถ่ายก็ดีด้วย ตอนที่ปุงกลับไปเดนมาร์กเมื่อ5 ปีที่แล้ว พี่ก็มาเก็บตามเนี่ยค่ะ ปุงก็ต้มต้มแล้วก็เอาปั้นเป็นก้อนใส่ถุงไป ไปถึงเดนมาร์กก็ฟองฟอดเลย มันบูด แต่บุงก็ไปล้างล้างแล้วก็ไปเข้าช่องฟิต แล้วก็เก็บไว้กินแกงทีละหน่อยละหน่อย พี่สะใภ้ขับรถมอเตอร์ไซค์กลับแล้ว ไปเดี๋ยวเจอกัน จ้าพี่บอกว่าเมื่อก่อนหน้าที่จะมานี่มีแต่ใบใหญ่ๆใหญ่ๆยอดใหญ่ๆ
ไม่ความ
ไป อันนี้ค่ะได้หอบเบลอเลย พี่บอกเอาไปต้มเดี๋ยวก็ยุบ <laughs> ขึ้นถนนใหญ่แล้วค่ะเพื่อนๆ เดวิดกับนาตาลีก็อยากจะยืนเกาะขอบ รถ ยืนรับลมค่ะ ตอนนี้พวกเรามาที่ตลาดนัดในหมู่บ้านเลยค่ะ ตลาดนัดที่นี่จะมีทุกวันค่ะ เดี๋ยวปุงจะมาดูซื้ออาหารว่ามีของอะไรขายบ้างค่ะ โอ้ มีขนมจีน มีพริกแกงค่ะ
ตลาดนัดแห่งนี้จะเปิดเสียงเพลงดังมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็มีร้านขายผัก มีร้านขายผลไม้ อยู่ไม่ไกลจากบ้านค่ะ เดินมาไม่กี่นาทีก็ถึง เนี่ยผักก็มีขายแบบนี้ค่ะ มีร้านไส้กรอกด้วย ปลาทู มีของขายทุกวันค่ะที่นี่ ลูกหลานแล้วก็แดนก็เดินตามปรุงมาด้วยค่ะ
อยู่เมืองนอกใช่ไหมโอ้ น้องมากินไว้นี่เนี่ย มาเที่ยวไง
มาเที่ยว
พี่ชายมาช่วยเลือกปลาให้ปรุงค่ะ
แดนอยากกินอันนี้ค่ะนี้
ดีแล้วดีกินหมู
ทำเองเหรอคะเนี่ย
ทำเองค่ะ
อ๋อ
อันนี้130
ไม่ต้องเยอะมาก
ค่ะ
ดีนะแบ่งขายได้
ได้ค่ะแบ่งค่ะ
เอาแค่นั้นแหละค่ะแค่นั้นแหละ
เยอะไหม
พอแล้วค่ะ
อันนี้สี่
ตอนนี้ก็เป็นเวลายามค่ำแล้วค่ะ พอดีน้ำที่แท้งไม่ไหลค่ะเพื่อนๆ น้ำประปาไม่เข้า เพราะว่าทางที่เขาอยู่ทางด้านหน้าเขาดักเอาน้ำหมดเลยค่ะนี่พี่ชายก็เลยมาช่วยเอาปั๊มมาดูดจากน้ำในโอ่งค่ะแล้วก็มาใส่ในแท้งถ้าไม่งั้นไม่มีน้ำอาบค่ะ พี่กำลังยืนช่วยเอาน้ำเข้าแท้งอยู่ พี่สาวเก็บผักมาให้ค่ะ เดี๋ยวปุงก็จะทำกับข้าวต้มผักตำน้ำพริก แล้วก็ทอดปลาค่ะ นี่ค่ะ อาหารที่พี่น้องทำมาให้กินค่ะเป็นปลาสลิดทอด อันนี้ปลาอะไรนะโชค ปลาจีน อันนี้เป็นปลาจีนค่ะ ที่ปรุงซื้อมา นี่ก็เป็นผักต้มกะทิ อันนี้น้ำพริกปลาทูค่ะ โอ้เด็กๆก็ช่วยยกกัน นี่ผักต้ม ไข่ทอด
ใส่ไข่มดแดงด้วยนะ
ปลาหมึกสามรสนี่ไข่ทอดใส่ไข่มดแดง อันนี้น้ำพริกปรุงตำเองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีหน่อไม้ค่ะ นี่แล้วก็มีฟักทอง มีบวบ มีบวบต้ม ดื่มน้ำลำไยค่ะเพื่อนๆ น้ำลำไยเย็นๆค่ะ
มะม่วงตาก
มะม่วงตากมีพี่สาวตากมะม่วง
ตาก กะทิก็ตากมาให้นะปรุง
มาทานข้าวกับครอบครัวของปรุงค่ะวันนี้เป็นอาหารมื้อแรกสุดพิเศษสำหรับญาติพี่น้องพี่ชายกับ พี่สาวแล้วก็ญาติของแม่ของปรุงอีกทีค่ะทำอาหารมาส่งเขาดีใจมากเลยค่ะที่ปรุงได้มาถึงที่หนองมะคังค่ะหนองมะคังปรุงอยู่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกค่ะนี่อาหารบ้านๆของเราค่ะ อาหารเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้ นี่เป็นผักที่พี่สาวเก็บมาให้ปรุงก็ต้มค่ะพี่นู่นพี่สาวคนนู่นค่ะทำมาให้นู่นค่ะดีใจที่น้องๆแต่มาเที่ยวเมืองไทยอีกทีนึง หลานๆก็มานั่งด้วยเขากินข้าวแล้วค่ะ ลงไปเล่นน้ำแล้วก็กลับมาบ้านก็อาบน้ำแม่เขาก็ทำกับข้าวให้กินก็อยากมาเล่นด้วย นาตาลีก็กินด้วย เดวิดอาบน้ำอยู่ค่ะ
นาตาลีเอาน้ำพริกไหมคะ อร่อยมากๆเลย น้ำพริกปลาทูค่ะ
พี่สาวค่ะ ระวังหกนะลูกค่อยๆตัก อะไรลองชิมนาตาลีนาตาลีกินเผ็ดได้นาตาลีกินเผ็ดได้
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดป้ายายกินป้าสนใจกิน
พริก มะเขือต้ม มะเขือข้างบ้าน
คือไปกินของหมักที่กันหมัก
น้ำพริกปลาทูอร่อยอร่อยค่ะไม่เค็มมากกำลังพอดีเลย มะเขือพี่สาวเก็บมาให้ค่ะปลูกแบบออร์แกนิกเลยค่ะ กรอบกรอบ พี่สาวนั่งบนโต๊ะ ไม้สดๆต้มกินกับน้ำพริกปลาทู นี่เป็นผักหนามลวกกะทิค่ะเพื่อนๆไม่เคยกินเลยนะปรุงอ่ะ เดวิดอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะมากินข้าวด้วยกันแล้ว
ฉันโชคดีที่ได้ภรรยาได้เมียเป็นคนไทย ได้กินผักไทยๆผักบนเขาผักบอนหนามผักหน่อไม้มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยของคนไทยคุณแดนโชคดีที่ได้น้องสาวฉันเป็นคนไทยคุณแดนชอบไหม
ชอบมากครับ
ชอบมากครับ
เดวิดตักฟักทองกับปลาทอดเลยค่ะ เผ็ดนิดเดียวไม่เผ็ดมาก
ใส่ซอส
มานิดหน่อยนิดหน่อยนิดพอแล้วพอแล้วครับใส่เลย คำใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆผัก
ก๋วยเตี๋ยว
เหลืออยู่ถุง
คนทำไม่ปลื้มใจคนก็กินง่าย
ก๋วยเตี๋ยว
ต้องซื้อปลาเล็กๆอ่ะ
ก็ดี
ปลากระซิวน้อยๆอ่ะ
ก็ดีเนาะกินปลา
ปลาแดง ฟัน อะไร แข็งแรงแข็งแรง แข็ง
อ๋อ คืออะไรล่ะลูก
ยอมไหมเนี่ย
ฟันแข็งแรง
อ๋อ ฟันแข็งแรงเขาสอนพูดภาษาเดนมาร์กใช่กลัวไหม
กินผักเยอะๆค่ะเพื่อนๆผักของเราฟรี
อะไรเขาเรียกอะไร คนนี้จริงๆคนนั้นเรียบร้อย ต้องจะเรียนอีก
นาตาลีไม่ได้ถือตังค์
ไม่ถือตังค์ต้องบอกคุณแม่อย่างเดียว จะกินอะไรต้องบอกคุณแม่นะ
อร่อยค่ะ ยอด น้าปรุงทำให้อร่อยมาก
ๆนะพุงเลยนะสาว
สาวด้วย น้ำพริกปลาทู น้ำพริก น้ำปลา น้ำพริกน้ำปลามะม่วง ชะอมทอด พริกหนุ่ม อร่อยเนี่ย
อร่อย มันไม่ดีก็ถ้าว่าพูดถึงกากหมูต้องทำอะไรทอดอีกครั้งนึง
บวบต้มค่ะ
แตงโมอ่อน
แตงโมอ่อน
แตงโมอ่อน มะเขือ พวง ใครเคยกินไหมคะมะเขือพวง ยอด เมนูบ้าน
ลวกกินอีก
ชะอมด้วยนะ
อมแต่ไม่มีมะระอ่ะ
เดี๋ยวมาล้างไป
มะระขี้นกอร่อยชอบมะระขี้นกไม่ชอบมาก
คนอยู่เดนมาร์กไม่มีกินเนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ย
ต้องซื้อเขาทุกอย่าง
บอลก้างนี่คือจะอดจะอยากเลย ถ้าไม่ได้ซื้อเขาไม่ได้กินมันจะเก็บยาก
พอดีพอดีพอดี
พอดีไม่กินพอดี
คุณชอบแบบนี้คุณชอบกิน
ชอบเดี๋ยว
นี่แหละอร่อย
กินหมดไข่มดแดงอ่ะ
ไม่หมดพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องทำอาหารพรุ่งนี้พรุ่งนี้อย่างเงี้ย
ก็ป่าอยู่
โอ้ยเช้าไม่ต้องทำอะไรแล้ว เดี๋ยวน้าสาวก็นึ่งก็เหนียวตอนกลางวัน
ลำบากเขา
ลำบากลำบาก
ช่วงนี้ช่วงนี้
วันนี้พุงและก็ครอบครัวก็ได้กินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายกดหัวใจด้วยค่ะกดหัวใจด้วยค่ะ